สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนุชอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนุชจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่องมาตราแม่กง เป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามายืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะ
แตงกวามีแตงโมมีดูสิต่างน่ากิน กระดึงยินกะละมังน้องฉันนั่งร้องเพลงเฮ้ดูกระโปรงดูกางเกงเรียนให้เก่งหนังสือ แม่กงคือตัวสะกดงอหนึ่งเดียว เด็กๆต้องท่องและอ่าน การบ้านต้องคิดต้องเขียน มาตราแม่กงเร่งเรียนชิงช้าวงเวียนกระเบื้องของยุง แตงกวามีแตงโมมีดูสิต่างน่ากิน กระดึงยินกะละมังน้องฉันนั่งร้องเพลงเฮ้ดูกระโปรงดูกางเกงเรียนให้เก่งหนังสือ แม่กงคือตัวสะกดงอหนึ่งเดียว เด็กๆต้องท่องและอ่าน การบ้านต้องคิดต้องเขียน มาตราแม่กงเร่งเรียนชิงช้าวงเวียนกระเบื้องของยุง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย บทเพลงที่เพิ่งผ่านไปนั้นคือบทเพลงมนต์เพลงแม่กงค่ะ เด็กๆสามารถนำไปร้องเล่นกันได้เลยนะคะ เอาล่ะค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับมาตราแม่กงกันค่ะ แม่กงเป็นมาตราตัวสะกดตรงแม่ ใช้ตัวสะกดตัวเดียวพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้ก็คืององู อ่านออกเสียงงอค่ะ วันนี้คุณครูนุชก็มีบทความมาให้เด็กๆลองอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูอยู่หนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่าเรื่องอากงค่ะ อากงเลี้ยงไก่งวงไว้สิบสองตัว มันตื่นเช้ามายืนรออาหารจากอากงทุกวัน มันชอบกินฟักทอง แจ่วบอง และแกงปลา อากงรักและผูกพันกับไก่งวงกลุ่มนี้มาก จากบทความที่เราได้อ่านกันไปนั้น มีคำใดบ้างคะ ที่มีงองูเป็นตัวสะกด เอ๊ะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ ลองกลับไปอ่านดูซิ เก่งมากค่ะเด็กๆ มีคำว่า อากง เลี้ยง ไก่งวง สิบสอง ฟักทอง แจ่วบอง และแกงปลาค่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้คำที่มีตัวงองูสะกดกันนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ กุ้ง เขียง กระโปรง รองเท้า เก่งมากค่ะ คำต่อไปคำว่า มะเฟือง กล่อง กางเกง หนังสือ เก่งมากค่ะ ชุดต่อไปเลยค่ะ ของขวัญ แปลงผัก กระทง มะม่วง เก่งมากเลยจ้า ทีนี้มาเข้าสู่แบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ คุณครูนุชจะให้รูปภาพนะคะ ที่เชื่อมโยงกับคำที่คุณครูกำหนดให้ ให้นักเรียนลากเส้น คำและก็รูปภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ อย่างเช่นแปลงผักนะคะ คุณครูให้รูปแปลงผักมา นักเรียนก็โยงเส้นไปหาคำว่าแปลงผักค่ะ ส่วนข้ออื่นๆ นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ ต่อไปค่ะ ใบงานนี้ให้นักเรียนเลือกคำมาเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะ เช่น รูปที่หนึ่ง รูปกางเกง นักเรียนก็นำคำว่ากางเกงเนี่ยมาเติมลงที่รูปของกางเกงนะคะ ส่วนข้ออื่นๆ นักเรียนลองฝึกทำดูเองนะคะ ส่วนใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างที่สัมพันธ์กันค่ะ เช่นข้อที่หนึ่ง มาดีโดนเพื่อนแกล้ง เขาจึงร้องไห้ กลับบ้านไปฟ้องแม่ ข้อที่สอง เมื่อคืนฝนตกหนักมาก ทำให้มี มีอะไรนะออกมาร้องเสียงดังสนั่นเลย เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ใบงานต่อไปนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคจากภาพที่กำหนดให้ อย่างข้อที่หนึ่ง รูปจิงโจ้ คุณครูก็จะแต่งว่า ฉันเคยเห็นจิงโจ้ที่สวนสัตว์ ข้ออื่นเด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้คงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมคะ ลองไปฝึกอ่านฝึกเขียนดูนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าหรือคลิปหน้ากันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ